แต่กฤษ ได้รับการตอบรับจากท่านธรรมนัส ในการ ช่วย ก็ ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโต้แย้งกันนะคะกฤษก็มาแค่แถลงว่ากฤษ มีจุดยืนแน่นอน วันนี้กฤษยุติบทบาทกับพรรค
แช่งนะคะ ใครที่เอาเงินซื้อสสขอให้มันมีอันเป็นไปสสคนไหนที่รับจ้างได้สินบนจากเขาขอให้ชิบหายตายจากฟ้าผ่าอะไรตายเนี่ยประชาชนสู้มาเหนื่อยแทบตายกลับมากลายเป็นอย่างนี้พอส่งมึงขึ้นสภาแล้วมึงทำอย่างนี้ เร็ว
ติดตามเพจกฤษ ในการทำงานกฤษ จะประสานงานกับ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่าน
มันคือการวางแผนไว้ใช่ไหมคะ
แต่กฤษ ได้รับการตอบรับจากท่านธรรมนัส ในการ ช่วย ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นะคะสองครั้ง สองครั้งนะคะซึ่งพี่น้องประชาชน ที่บางพระที่ชลบุรี มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในการเปิดอ่างเก็บน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากในการสัญจรไปมาระหว่างพี่น้องสองฝั่ง นะคะ นี่การที่เราจะเลือกพรรคไหนเราต้องเลือกพรรคที่เขา สนับสนุนให้เราแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
แล้วพรรคประชาชนไม่แก้ไข
ก็ ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโต้แย้งกันนะคะกฤษก็มาแค่แถลงว่ากฤษ มีจุดยืนแน่นอน วันนี้กฤษยุติบทบาทกับพรรค และก็ขอให้พรรคขับออก ส่วนเรื่องประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรนั้นเนี่ยกฤษมองว่า ประชาชนชาวศรีราชาเนี่ย เข้าใจกฤษ นะคะ
ถ้าตัวเองมั่นใจจริงประชาชนเขาก็ลาออก
และขอให้ติดตาม การทำงานของกฤษต่อไป
ว่าตัวเองมีความสำคัญ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ